คุณกำลังฟังชีวจิตพอดแคสต์ หับสุขภาพเพื่อคนทุกเพศวัย สนับสนุนเรื่องราวสุขภาพฟินๆโดย ฮักปัน ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อสุขภาพคนไทย จากข้าวไทยมาตรฐานส่งออกระดับโลก ชีวจิต HEALTHGASM episode 11
ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีวจิต HEALTHGASM นะคะ ช่องพอดแคสต์ของเพจนิตยสารชีวจิตค่ะ วันนี้อยู่กับแอดมินนิเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แอดมินนิเนี่ยก็มากับคุณแพทคนเดิมค่ะ คุณแพทคุณกฤษฎีโพธิทัศน์ค่ะ เป็นนักกำหนดอาหารขึ้นทะเบียนวิชาชีพ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านโภชนาการของโรงพยาบาลเทพธารินทร์ค่ะ ค่ะคุณแพทวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการกินอาหารชะลอวัยได้จริงไหม ตรงนี้คิดว่าคุณแพทน่าจะเคยได้ยินกับหัวข้อประมาณนี้มาก่อนเนาะใช่ไหมคะ
อืมใช่
อ่าฮะนิสาก็เลยอยากรู้ว่า เอ้ย ความจริงร่างกายเราสามารถชะลอวัยได้ด้วยแค่การกินหรออะไรแบบนี้หลายคนอาจจะตั้งคำถามหรือบางคนแบบชอบเห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคอนเทนต์หรือข้อมูลต่างๆที่บอกกินนี่แล้วแก่ช้ากินนั่นแล้วแบบว่าอะไรอะตรงนี้จะเสื่อมช้าตาจะแบบสายตาจะดีเหมือนสาวๆไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่เสื่อมวัยจอประสาทตาจะดีหนุนนี่นั่นโอ้เยอะไปหมดตั้งแต่แบบหัวจรดเท้า มีเกี่ยวกับการกินอาหารเพื่อชะลอความเสื่อมของจุดต่างๆเราเลยอยากรู้ว่าในฐานะนักกำหนดอาหารนะคะคิดว่าอาหารการกินอาหารเนี่ยมีผลต่อการชะลอวัยได้จริงหรือเปล่า
อืม
อันนี้ว่ากันตามทฤษฎีเลยนะ
อืม
ให้คุณแพท ให้ข้อมูลได้เลยค่ะ
ได้ค่ะคือเรากำลังพูดถึงชะลอวัยในแง่ของสภาพร่างกายแบบว่า
ใช่
ชะลอการเกิดโรคอะไรต่างๆเนาะที่มันตามมา
อือหือ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแค่ beauty หรือผิวอะไรนะคะขอเคลียร์ก่อน
ใช่ก็คือไม่ใช่แค่แบบเกี่ยวว่าหน้าตึงหน้าเหี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เกี่ยวด้วยแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้จำกัดอยู่แค่นั้นเราอยากจะมองลึกไปถึง
อืม ใช่
เซลล์ต่างๆระบบต่างๆการทำงานของร่างกายต่างๆเนี่ยการกินอาหารจะช่วยให้มันเสื่อมช้าลงหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร มันทรุดโทรมมันเขาเรียกว่าอะไรมันเกิดโรคเรื้อรังได้ช้าลงอะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมใช่ อยากเคลียร์ก่อนเพราะว่าหลายครั้งคนที่แบบพูดถึงเรื่อง anti aging หรือชะลอวัยเนี่ยจะนึกถึงผิวก่อนใช่นะ
ชอบนึกถึงผิวพรรณ โอเค
แพทก็อยู่ใน คือเรื่องของ การชะลอวัยจริงๆมันก็เป็นความสนใจอันหนึ่งของแพทด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็
ค่ะ
อย่างที่ทำงานของแพทที่โรงพยาบาลเทพธารินเนี่ยให้ความสำคัญกับการป้องกันโรคมากเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว
อื ม
คือการรักษามันอาจจะดูง่ายกว่าเนาะเวลาเราเป็นโรคแล้วก็กินยาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่
อืม อ๋อเหมือนแบบตอนนี้มีกระแสพวกแบบ preventive medicine อะไรแบบนี้
เดี๋ยวนี้ใช่ ใช่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการป้องกันโรคเนี่ย บางครั้งมันก็พูดยากนิดนึงเพราะเรายังไม่เห็นนะ
อาใช่ๆก็คือ
ใช่ไหมมันยังไม่เกิดขึ้น
มันยังไม่เกิดพยาธิสภาพเกี่ยวกับเราเลยไม่รู้ว่าเราจะเพราะปกติ การรักษาในบ้านเรามันจะเป็นการต้องเกิดพยาธิสภาพหรือเกิดอะไรก่อนเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราต้องใช้อะไรต้องกินอะไรเราต้องจัดการยังไงแต่ด้วยความที่พอยังไม่เกิดขึ้นมันก็กลายเป็นอะไรอะกรอบมันกว้าง
ให้อะไรรักษาใช่
เนี่ยเลยอยากรู้ว่าหลักการมันเป็นยังไงมันต้องยังไง
ใช่ มันอาจจะเป็น ช่วง วัยของคนเราด้วยเนาะว่าแบบว่าพอเราวัยเท่านั้นเท่านี้มากขึ้นหรือคนใกล้ตัวเริ่มแบบป่วยอะไรเงี้ยเราอาจจะนึกถึงเรื่องนี้
อืมค่ะ ค่ะ อื
มากขึ้นใช่ไหมเรื่องการชะลอวัยเพราะฉะนั้น
ม
โอเคจริงๆ อีกสิ่งหนึ่งที่แพทย์จะพูด อยากจะเริ่มต้นด้วยก็คืออาหารมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะมันไม่ใช่ทั้งหมด
ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเอง แบบในลักษณะขององค์รวม
เหมือนแบบต้องดูแลทั้งไลฟ์สไตล์
ถูก
ของเราหมดเลย
ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดเราลงไปดูเรื่องของอาหารกันเนี่ยจริงๆแล้วมันก็
อืม
แพทย์ไม่ค่อยชอบที่จะดูหรือดึงเอาไอ้พวกอาหารเดี่ยวๆว่าอันนี้ต้องกินอันนั้น
อืม
ห้ามกินอะไรอย่างเงี้ยคือแพทย์คงไม่แนะนำอย่างนั้นแต่แพทย์อยากให้ดูเป็นลักษณะแพทเทิร์นการกิน
ค่ะ
เป็นระยะยาวดีกว่านะคะว่าเรากินอะไรเป็นประจำนะคะแล้วอาหารการกินส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
คือแพทย์ชอบความยืดหยุ่นด้วย
ค่ะ
นะมันไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกันทุกวันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น ปริมาณเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นนะคะแต่ว่าลองดูซิว่าแพทเทิร์นการกินส่วนใหญ่เนี่ย
อืมๆๆ ค่ะ
80% 90% ของอาหารของเราเนี่ย มันมีหน้าตาเป็นยังไง
ค่ะ
นะมันมีผักผลไม้บ้างไหม
อืม
<laughs> เราไม่พ้นนะเราอาจจะพู
อืมยังไงก็ต้องพูดถึงผักผลไม้
ดถึงผักผลไม้อีกอันนึงก็คือมันมีพวกธัญพืชไหม
อืม อา
<laughs> ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ถ้าคิดว่าหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วล่ะนะธัญพืชมันดีดีต่อเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็เป็นอยู่ในทั้งวันเหตุผลก็คือพวกนี้มันก็
ค่ะ ใช่
มันมีสารอาหารสูง
อืม
นะคะพวกนี้อย่างผักอย่างเงี้ยพวกสีสันหลากหลายสีของผักผลไม้เนี่ยมันให้ที่เราเรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
นะคะทั้ง เขียวก็อาจจะสีนึงอาจจะเป็นตัวอนุมูลอิสระตัวนึงม่วงก็อาจจะเป็นอนุมูลอิสระอีกตัวนึง
อา แดงก็อาจจะอา
แดงอย่างเงี้ยเหลืองอย่างเงี้ยทีนี้ คือมัน ถ้าเรา กินให้มันมีความหลากหลายเวลาพระพูดแบบแนะนำว่าเฮ้ยกินให้มันหลากหลายคือหลากหลายชนิดเราไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกแต่เหลือง
อืมเหมือนเขาบอกว่าเฮ้ยกินไอ้ตัวเนี้ยดีเราก็กินแต่ตัวเนี้ย
ใช่
อืม
นะคะมีความหลากหลายสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป
ค่ะ
อาจจะเป็น ผักที่ตามฤดูกาลอย่างเงี้ยยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย
อืม อ๋อแล้วมันอาจจะลดปัจจัยของพวกสารแบบพวกสารเร่งโตยาสารเคมีต่างๆได้ด้วยอา
นะคะ ถูก ใช่นะคะโอเคเราก็จะได้สารพฤกษเคมีพวกนี้เนี่ยที่มันจะเป็นตัว ช่วย ต่อต้านอนุมูลอิสระที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในร่างกายคือมันเป็นระดับเซลล์ใช่ไหมคะเรา
อืม ค่ะ อืม
ออกไปเผชิญกับมลภาวะข้างนอกเราก็เจอพวกไอ้อะไรพวกนี้ที่มันจะมาทำลายเซลล์
ใช่ พวกมลพิษต่างๆเข้ามาในร่างกายเรา
ใช่ อย่างน้อยถ้าเรามีความหลากหลายของสารอนุมูลอิสระพวกนี้เนี่ยมันก็ยังช่วยต่อต้าน
อืม
เป็นเหมือนกับเกราะป้องกันเนาะ
ค่ะ
ให้กับร่างกายให้กับเซลล์ของเรา
อืม
อีกอย่างหนึ่งพวกนี้มีไฟเบอร์ก็แพทก็น่าจะพูดไปหลาย episode แล้วเนอะว่าไฟเบอร์มันดีขนาดไหนใช่ไหมคะ
ใช่ ดีมากก็คือเหมือนกับนอกจากเขาเรียกว่าอะไรมันช่วยในเกี่ยวกับทุกอย่างในระบบลำไส้มันยังส่งผลข้างเคียงเช่นการดูดซึม ตัวเขาอะไรถ้าจะนิสาจำไม่ผิดก็คือมันช่วยลดการทำให้การดูดซึมช้าลงมันช่วยให้ระดับไขมันในเลือดน้ำตาลในเลือดแบบว่าไม่พุ่งสูง
ถูกต้องใช่ค่ะ
อ่า มันมีประโยชน์ข้างเคียงของมันหลายอย่างนอกจากการที่จะช่วยให้ระบบลำไส้ทำงานเป็นปกติ
ใช่ค่ะใช่
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้พวกอาหารพืชทั้งหลายเนาะ
อืม
รวมทั้ง
ค่ะ
ถั่วเนาะถั่ว
ค่ะ
ทั้งถั่วเมล็ดแห้งแล้วก็ถั่วเปลือกแข็งพวกนี้เป็นอาหารที่มันมีสารอาหารเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็พบว่าคนที่มีอายุอย่างเช่นพวกกลุ่ม นักวิจัยเนาะได้จัด กลุ่มคนในโลกของเราอะค่ะที่ อยู่ในลักษณะของ Blue Zone
ค่ะ
Blue Zone คือกลุ่มคนที่มีอายุยืนยาวเป็น100ปี
อืม
มีกลุ่มคนญี่ปุ่นที่อยู่ที่เกาะโอกินาวากลุ่มคนที่ฝรั่งเศสกลุ่มคนที่
อา
อยู่โลมาลินดาที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
อาใช่ช่วงเหมือนช่วงหนึ่งนิสาเคยอ่านบทความเหมือนกันที่เขาบอกว่าเออพื้นที่ที่เป็น
ใช่
Blue Zone
ใช่
จะมีคนที่อายุยืนอยู่
ใช่ค่ะมีในอเมริกากลางอีกจริงๆแล้วพวกนี้เนี่ยเขากินอาหารนี่มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงใช่ไหมคะแต่เขามีวัฒนธรรมอาหารของเขาที่มันมีความหลากหลายทั้ง
ค่ะ
ไฟเบอร์อย่างที่บอกไปผักผลไม้ตามฤดูกาลอย่างที่บอกไปใช่ไหมคะถั่วก็เป็นอันหนึ่งที่เขากินเป็นประจำด้วยเช่นกันอีกอันหนึ่งที่เขากินเป็นประจำก็คือ
อือฮึ ค่ะ
โปรตีนที่ได้จากพวกปลา
อือฮึค่ะ
นะคะอย่างกลุ่มเมดิเตอร์เรเนียนอย่างเงี้ยเขาก็จะมีปลาเยอะญี่ปุ่นเขาก็มีปลาเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อาใช่ ค่ะ
ใช่ก็ แพทว่าถ้าเกิดใครที่เลือกกินเนื้อสัตว์แพทก็อยากจะแนะนำว่าลองปรับเปลี่ยน เนื้อสัตว์อื่นๆเป็นปลาบ้างไหมนะสัปดาห์หนึ่งสัก3ครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะลองเอามาประกอบอาหารบ้าง
อืม อันนี้อาจจะต้องวงเล็บว่าในคนที่ไม่แพ้ดีกว่าอะไรแบบนี้ถ้าไม่แพ้ถ้าแบบไม่ได้มีปัญหาแพ้สัตว์น้ำสัตว์
เรื่องของอาหารทะเล
ก็จัดเลยก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่กิน
ใช่ค่ะคืออาหารที่มันมีโปรตีนสูงอื่นๆเนี่ยจริงๆโปรตีนมันก็เป็นตัวที่ช่วยซ่อมแซมเซลล์เนาะ
อืม ค่ะ
เราต้องดูเนาะเวลาเราอายุมากขึ้นพวก กระดูกข้ออะไรต่างๆของเราเนี่ยมันก็อาจจะมีความเสื่อมไปตามวัยแต่ถ้าเกิดเรา
อืม ค่ะ
ถ้าเรามีการเคลื่อนไหวร่างกายบวกกับการกินอาหารที่มันเหมาะสมและโปรตีนพวกนี้เข้ามาด้วยเนี่ยมันจะมีส่วนช่วยซ่อมแซม
อืม
เซลล์ทั้งกล้ามเนื้อทั้งกระดูกและข้อของเราได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
อืม อันนี้เหมือนอันนี้อุ๊ยพอคุณแพทพูดนิสา เหมือนเคยได้อ่านข้อมูลมาแล้วเหมือนได้พูดลงไลฟ์ไปด้วยก็คือเขาที่เขาบอกว่าอะไรถ้าแบบว่ากล้ามเนื้อเรามีมวลกล้ามเนื้อมากเพียงพอมันจะช่วยลดการ impact ในตามข้อต่าง
มันจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อข้อของเราเนี่ย
ๆอืม
มีการทรงตัวและแบบยึดดีมันแบบไม่อะไรอะถ้ากล้ามเนื้อเราแข็งแรงใช่ไหมคะมันก็ยึดต่อข้อเข่าเราดีด้วยพวกข้อต่าง
ทรงตัวดีอ้าง อืม แล้วมันก็เลยช่วยชะลอความเสื่อมได้
ๆใช่ค่ะ
ก็คือเป็นประโยชน์ทางอ้อมอีกแหละที่
ถูกต้อง
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องการโปรตีนเนี่ยแหละที่มันจะช่วยให้เราได้และยิ่งพอเราอายุมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
บางทีเนี่ยผู้สูงอายุอาจจะ ลดการกินโปรตีนลงโดยธรรมชาติเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเคี้ยว
อืม เคี้ยวใช่
หรือกลืนหรืออะไรต่างๆหรืออาจจะไม่ชอบรสชาติแล้วก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ผู้สูงอายุบางท่านเบื่ออาหารค่ะ
ใช่
อ่า
อาจจะต้องลองปรับเปลี่ยนเมนูดูบ้างและอาจจะเลือกโปรตีนจากพืชบ้างอย่างเงี้ยค่ะอย่างเต้าหู้อย่างเงี้ยเป็นโปรตีนที่ดีมากๆนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายแบบเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้
อือหือ อืม อือหือ
ก็คือโปรตีนเนาะอีกอันนึงที่อยากจะแนะนำก็คืออย่าไปกลัวไขมัน
อื
<laughs> นะคะไขมันดีที่เราสามารถที่จะเลือกเติมเข้ามา
ม ค่ะ
ถั่วนะคะแพทพูดไปแล้วพวกถั่วเปลือกแข็งมีสารอาหารสูงมากมีไฟเบอร์ด้วยพวก
ค่ะ ปลา ปลาทะเล
ปลาทะเลมันก็อยู่ในกลุ่มโปรตีนแต่ว่า
อ่าโปรตีน
น้ำมันที่เราอาจจะเลือกใช้อย่างเงี้ยเป็นน้ำมันรำข้าวน้ำมัน
อ๋อ
มะกอกอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นตัวที่ช่วยหล่อลื่นพวกอะไรต่างๆด้วยเหมือนกันเราจำเป็นที่จะต้องมีไขมันบ้าง
อืม
ในแต่ละวันเพื่อวิตามินที่มันละลายในไขมันใช่ไหมอย่าไปกินแต่ต้ม
อืมค่ะ
ทุกอย่าง <laughs> นะคะความจืดตรงนั้นมันก็อาจจะ ทำให้ชีวิตไม่มีความสุขด้วยเนาะแต่ว่าเติมไขมันเข้ามานะคะนิดๆหน่อยๆมีอะโวคาโดก็ได้นะ ก็ลองเลือกให้มันมีความหลากหลายชนิดดูนะคะเพราะฉะนั้นแพทเทิร์นการกินแบบนี้เนี่ยมันก็
ค่ะ อืมค่ะ
สอดคล้องกับ กลุ่มคนที่เนี่ยยกตัวอย่างก็คืออยู่ใน Blue Zone อย่างเงี้ยค่ะที่
อยู่ใน Blue Zone
อาหารมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเขาอีกอย่างหนึ่งที่นักวิจัยเขาค้นพบด้วยนะคะก็คือกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆนะ
อืม
เป็นคนที่มี activity อาจจะเป็น ชีวิตประจำวันของเขาที่เขาจะต้องออกไป ทำสวน
อือฮึ
มี activity อะไรที่เขาออกแรง
ค่ะ
นะคะ ข้างนอกบ้านโดนแดดด้วย
อืม
นะแล้วก็ มีสังคม
อืม
นะมี relationship หรือมีสังคมกับคนที่นั่นเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องของจิตใจด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นื
อ ม
เพราะว่าหลายๆอย่างนะมันสามารถที่จะนำมาเหมือนกับ adapt เหมือนปรับแล้วก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราดูซิว่าตรงไหนที่เราสามารถที่จะเพิ่ม
ค่ะ อา
พฤติกรรมอะไรต่างๆที่มันดีต่อการดูแลตัวเองตรงนี้เข้ามาได้
ค่ะ อืม ก็คืออย่างที่คุณแพทบอกว่า Blue Zone แต่ละที่ ตัวอาหารก็ไม่เหมือนกันกินไม่เหมือนกันกิจกรรมทำไม่เหมือนกันแต่ว่ามันมีคีย์สำคัญอยู่เช่นสารอาหารมันอาจจะมาจากคนนี้กินผักชนิดนี้คนนี้กินผักชนิดนี้แต่ว่าสารอาหารมันเขาเรียกว่าอะไรมันลิงก์กัน เขาได้ในสารอาหารที่เหมือนกับร่างกาย มันต้องการเพื่อเขาเรียกว่าอะไร ชะลอความเสื่อมของวัยได้พอดีแล้วประกอบกับวัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่ที่มันเอื้อ ต่อการได้ออกมาใช้ชีวิตออกมามีสังคมออกมาขยับเขยื้อนร่างกายแล้วมันคลิกกันพอดีมันเลยเกิดเป็นบลูโซนในแต่ละที่เกิดขึ้นอันนี้ถูกไหมคะ
ค่ะก็คือ
อืม
พฤติกรรมการใช้ชีวิตของเขาเนี่ย
อืม
บวกกับกรรมพันธุ์เขาด้วยเนาะ
อ่ะโอเคเราลืมพูดถึงเรื่องนี้ไปได้อย่างไรเออลืมไปเลยว่ามันมีเรื่องของพันธุกรรมอยู่ด้วยอืม
ใช่ใช่นะคะมันก็เป็นการสนับสนุนซึ่งกันและกันแล้วแพทย์ก็คิดว่า
อืม
เรา คือแพทย์ก็ไม่อยากที่จะให้มองว่าอะไรที่แบบเราต้องทำอย่างเดียวหรือเดี่ยวๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นการใช้ชีวิตพฤติกรรมอะไรหลายๆแบบไลฟ์สไตล์อย่างที่คุณนิสาว่าค่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ
มันเอื้อต่อกันนะคะมันคือทั้งหมดมันคือการดูแลตนเองแล้วมันจะเป็น
อืม อืม
คือเราไม่รู้หรอกเนาะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับร่างกายเราแต่อย่างน้อยถ้าเกิดวันนี้เราสามารถที่จะทำอะไรให้ดีๆให้ร่างกายของเราเพื่อที่จะ
อืม
เรา อาจจะมีเป้าหมายเนาะว่าพอเราอายุเท่านั้นเท่านี้เราอยากจะไปปีนเขาเมาท์ฟูจิอย่างเงี้ย <laughs> 70แล้วยังไปปีนเขาได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นชีวิตที่
โอ้โฮ
มันมีความสุขอ่ะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเพราะว่าอาจจะ
ค่ะ
ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มี motivation ที่จะ ดูแลหรือมีอะไรอ่ะ การป้องกันอย่างเงี้ยค่ะณวันนี้เราอาจจะมองไปไกลๆว่าลองคิดดูซิอีก5ปี10ปีเราอยากจะมีภาพของตัวเองเป็นยังไงแล้วมันเหมือนกับเป็นแรงจูงใจได้อย่างหนึ่งแล้วเราจะเริ่มที่จะ
อื มค่ะ อา
ดูแลตัวเองยังไงได้ในวันนี้
ค่ะ อืมประเด็นสำคัญก็คือเหมือนกับไม่ต้องรอให้มีโรคการป้องกัน คือยังไงตอนนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แพทย์ทั่วโลกผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกแนะนำให้เราเริ่มจากป้องกันก่อนแต่ถ้าเรายังนึกภาพไม่ออกเรายัง คิดไม่ได้ว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราไม่รู้จะยังไงให้เราตั้ง motivation เอาไว้ให้เราตั้งแบบว่าเป้าหมายของเราเอาไว้ว่าในอีก5ปี10ปีข้างหน้าเราอยากเป็นคนที่มีสุขภาพยังไงมีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตยังไงแล้วก็เหมือนกับให้ตรงนี้เป็นตัวผลักดันในการดูแลสุขภาพของเรา โอเคค่ะสำหรับวันนี้โอ้ได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วก็น่าสนใจพอสมควรแล้วก็นิสาคิดว่าตรงนี้ผู้ฟังทุกท่านน่าจะแบบได้ไอเดียในการไปใช้ชีวิตในการเหมือนกับเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองหรือว่าเลือกปรับเปลี่ยนสิ่งที่ไม่ดีออกบางส่วนเอาสิ่งที่ดีเข้ามาเพื่อให้การใช้ชีวิตหรือคุณภาพชีวิตของตัวเองเนี่ยเหมือนกับดีขึ้นแล้วก็ สามารถช่วยป้องกันโรคภัยที่เราไม่รู้หรอกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตเนี่ยไปในตัวด้วยสำหรับวันนี้นิสากับคุณแพทต้องขอลาไปก่อนสำหรับ EP นี้นะคะเอาไว้เจอกัน EP ต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนเรื่องราวสุขภาพฟินๆโดย ฮักปัน ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อสุขภาพคนไทย จากข้าวไทยมาตรฐานส่งออกระดับโลก สนใจติดต่อโฆษณาและสนับสนุนชีวจิต HEALTHGASM ได้ที่ 080-280-5290